เย้ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ คุณอยู่ที่นี่กับหยินแล้วก็ Awakening Journey ค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้เลยที่เราจะพูดถึงกันก็คือเรื่องของจักระนั่นเองค่ะ ตามหัวข้อที่ได้โปรยไว้เลยนะ ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าจักระคืออะไรเนาะแบบเจาะลึกจัดเต็มบวกเพิ่มกับอีกหัวข้อหนึ่งค่ะ ก็คือการเปิดตาที่สามมันทำยังไง ดียังไง ไม่ดียังไง วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะและข้อมูลที่เอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่หยินศึกษามาเอง และอีกส่วนหนึ่งเป็นข้อมูลที่ได้แชร์กับน้องเอม Your Beloved Wish ค่ะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจอยากจะเข้าไปติดตามน้องเอมเนี่ย เข้าไปติดตามได้ใน ไอ จี นี้เลย ก่อนจะไปที่เนื้อหาของเราในวันนี้ที่มีบานเบอะเยอะมากๆรอเราอยู่เนี่ย ก็คืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องนี้ไว้ให้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ เราจะเป็นคนหนึ่งที่กระปี้กระเป๋าสดชื่นมีพลังหรือรู้สึกว่าชีวิตมีแต่เรื่องดีๆได้ยังไงนะ จักระเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นศาสตร์โบราณนะคะ ที่มีมามากกว่าเป็นพันๆปี แล้วก็ถูกพูดถึงในหลายๆอารยธรรมทั่วโลกเลยนะ อันดับแรกเลยค่ะ คือเราจะพาคุณไปที่อินเดียค่ะ เป็นที่มาของคำว่าจักระนั่นเอง จักระในภาษาอินเดียนะคะ ก็คือกงล้อนะคะ การทำงานของล้อนะคะ มันก็จะสอดประสานกันเนาะ เพราะฉะนั้นการที่จะพารถหรือพาเกวียนเนี่ยไปข้างหน้า ล้ออันนี้มันก็ต้องทำงานได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ จักระในร่างกายของคนเราก็เช่นเดียวกันค่ะ เวลาที่คุณรู้สึกเศร้าเครียด หรือมีบางอย่างที่ไม่สบายใจ มีความลับ มันมีบางอย่างที่ปิดกั้นจักระของคุณอยู่ ทีนี้เราจะมาดูต่อกันที่จีนกันบ้างค่ะ ที่จีนเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเรื่องจักระเหมือนกันนะ เขาก็พูดว่าจักระเนี่ยคือพลังของชีวิตค่ะ ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเรานะ ผ่านจุดต่างๆในร่างกาย แล้วก็เขาเรียกว่าพลังชี่ค่ะ หลายคนนะคะได้ยินคำว่าชี่ก็อาจจะนึกไปถึงชี่กงที่อาม่าอากงเขารำรำกันก็ใช่เลยค่ะ มันเป็นการกระตุ้นให้พลังชีวิตเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นในตัวเรา และแถมสุดท้ายให้นะคะก็คือที่อียิปต์ค่ะมีบางบันทึกค่ะ เขากล่าวว่าการที่มนุษย์และสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้เนี่ยเกิดจากการยูเนียนของเทพแห่งพื้นดินและเทพของท้องฟ้าอย่างเจฟกับนุชค่ะ โดยเป็นตัวแทนของผู้ชายและผู้หญิงนะ และมนุษย์เราเนี่ยเกิดผ่านทางสายสะดือค่ะ แล้วสายสะดือเนี่ยมันก็จะส่งผ่านพลังงานจากท้องฟ้ามาสู่พื้นดินใช่ไหมคะ ก็จะมีประกอบไปด้วยเจ็ดจุดคล้ายกับจักระเลยค่ะ เล่าไปถึงประวัติคร่าวๆของจักระแล้วนะคะ ที่ถูกกล่าวถึงว่าเป็นศาสตร์ที่มันมีมานานมากในหลายๆประเทศทั้งหลายๆทวีปเลยนะ และในหลายๆความเชื่อค่ะ แล้วมันมีสีอะไรบ้าง มีกี่จุดล่ะ จริงๆจักระเนี่ยมันมีมากกว่าเจ็ดจุดนะ วันนี้เราขอโฟกัสไปที่เด่นๆเลยก็คือเจ็ดจุดหลักสำคัญของเราค่ะ มาที่จุดแรกกันก่อนเลยนะคะ จุดแรกของเราเนี่ยเป็นรากฐานของทุกอย่างเลยนะ เป็นรากฐานของชีวิตเราด้วยนั่นก็คือรูทจักระค่ะ รูทจักระนะคะ อยากจะให้ลองคิดถึงภาพของต้นไม้ค่ะ รูทเนี่ยแปลว่ารากก็ตรงตัวเลยเนาะ รากเนี่ยยิ่งแผ่กระจายออกไปในดินมากเท่าไหร่ต้นไม้ยิ่งมั่นคงมากเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นรากของต้นไม้เนี่ยมันเหมือนกับชีวิตของเราเลยเนาะ ถ้าสมมุติในช่วงเวลาที่จักระเหล่านี้กำลังพัฒนาค่ะ คือจริงๆจักระเนี้ยจะเริ่มพัฒนาตอนที่เราอายุ หนึ่งถึงเจ็ด ปีนะ พูดกันตามตรงนะคะ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างเบบีสัตว์กับเบบีคนเนี่ย ถ้าสมมุติว่าถูกเอาไปปล่อยป่า แน่นอนว่าโอกาสการรอดของคนมีน้อยมากค่ะ เพราะฉะนั้นรูทจักระเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่เราเป็นเด็กเลย แล้วจุดที่ตั้งของรูทจักระนะคะ ก็คือจุดฝีเย็บนะคะ คือปลายกระดูกสันหลังของเรานั่นเองค่ะสิ่งที่รูทจักระ control มากที่สุดนะคะ ก็คือ sense ของการเอาตัวรอดการมีชีวิตอยู่ สีของรูทจักระแน่นอนเลยค่ะ คือสีแดงกับสีดำนะคะ ธาตุเป็นธาตุดินค่ะ แล้วก็รูทจักระเนี่ยมันสมดุลนะ คุณจะเป็นคนที่ไม่กังวลเกี่ยวกับความอยู่รอดหรือเรื่องอนาคตนะคะ อาจจะมาจากการที่คุณมีการวางแผนที่ดีอยู่แล้วก็ได้นะ รวมถึงมีความสุขกับการมีชีวิตค่ะ รู้สึกมั่นคงในตัวเอง รู้สึกมั่นคงกับชีวิตที่จะเดินก้าวเข้าไปข้างหน้าค่ะแต่ถ้ามันไม่ balance หรือมันเสียสมดุลล่ะ มันจะเป็นยังไง คุณจะรู้สึกกลัวแล้วก็กังวลนะคะ ใช้ชีวิตอย่างเป็นเหยื่อของสถานการณ์ เหยื่อของเอ่อเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาให้คุณทุกข์ใจ หรือคุณไม่สามารถที่จะควบคุมชีวิตตัวคุณเองได้ค่ะ หรือมีสุขภาพที่ไม่ดีก็ได้นะ รวมไปถึงการยึดติดปล่อยวางยากค่ะ และเป็นคนเหลาะแหละไม่มีพลังในการใช้ชีวิตค่ะ แล้วถ้ามัน overactive หรือว่ามันเกินสมดุลไป แสดงว่าคุณจะเป็นคนที่ยึดติดกับวัตถุนะคะ อาจจะชอบช้อปปิ้งมากๆ แบบเหมือนเป็นโรคเสพติดการช็อปอะไรแบบนี้ได้เลยนะ รวมถึงการที่ชอบควบคุมคนอื่นค่ะ หรือมีความโลภค่ะ และอย่างที่บอกไปเนาะ รูทจักระเนี่ยเขาจะพัฒนาตอนที่เราอายุ หนึ่งถึงเจ็ด ปีค่ะ อวัยวะและระบบร่างกายที่รูทจักระควบคุมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกระดูกสันหลัง ทวารหนักค่ะ แล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตรวมไปถึงแขนและขาของเราค่ะ สำหรับ affirmation หรือประโยคที่จะช่วยกระตุ้นให้รูทจักระมีพลังมากขึ้นค่ะ ลองพูดประโยคนี้กับตัวเองซ้ำๆดูนะคะ คือฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงค่ะและหินคริสตัลที่ช่วยเรื่องรูทจักระเนี่ยก็จะเป็นพวกหินที่มีสีแดงหรือสีส้มนะคะ และก็สีดำค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Bloodstone Red Jasper Carnelian Black Obsidian นะคะ Black Tourmaline อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้ที่เป็นเกี่ยวกับรูทจักระค่ะสำหรับอาหารนะคะ อาหารที่มีสีแดงไม่ว่าจะเป็นบีทรูทมะเขือเทศ หรืออะไรก็ตามที่ออกโทนแดงเนี่ยทับทิมกินได้หมดเลยค่ะ ช่วยกระตุ้นพลังงานของรูทจักระให้แข็งแรงมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่จะกระตุ้นรูทจักระของคุณ หรือทำให้คุณรู้สึกมั่นคงในชีวิตมากขึ้น คือการที่คุณออกไปเดินกับพื้นหญ้าพื้นดินบ้างค่ะ ออกไปสัมผัสพลังงานของโลก ช่วยให้คุณดีท็อกพลังงานลบลงไปนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาค่ะที่จักระที่สองของเราแล้วก็คือ Sacral จักระนะคะ ตัวแทนก็คือสีส้มค่ะ แล้วก็เป็นจักระที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องความต้องการทางเพศนะ แล้วก็เป็นเรื่องของ passion ความอุดมสมบูรณ์ จุดตำแหน่งของเขานะคะ อยู่อยู่ล่างสะดือไปประมาณ สอง นิ้วนะ ภายในลำตัวเราอยู่ตรงแกนกลางลำตัวเรานะคะสิ่งที่เขาควบคุมเนี่ยจะเป็นเรื่องของความสุขสมหรือความต้องการทางเพศแล้วก็เป็นธาตุน้ำด้วยค่ะ มันดูแบบเซ็กซี่ยังไงก็ไม่รู้เนาะ อันนี้นะคะ ถ้าจักระนี้ balance เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกสมดุลค่ะ สนุกสนาน แล้วก็มี passion ในการใช้ชีวิตค่ะ คุณมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี มีการเชื่อมโยงกับคนอื่นทางอารมณ์ได้ดีค่ะ แต่ถ้ามันเสียสมดุลหรือมันขาดสมดุลเนี่ย คุณจะรู้สึกผิดกับการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ คุณจะรู้สึกว่าการมีเซ็กซ์เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย คุณอาจจะกลัวความใกล้ชิดหรือคุณรู้สึกว่าคุณต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่เสมอก็เป็นไปได้นะ แล้วถ้ามัน overactive ล่ะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ คุณจะชอบข่มคนอื่น หรืออาจจะเสพติดเซ็กซ์หรือสิ่งอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นแบบเสพติดการกิน การเล่นเกม การดูซีรีส์แบบไม่หลับไม่นอนอะไรแบบนี้ค่ะในช่วงเวลาที่ Sacral จักระนะคะ develop หรือพัฒนาเนี่ยจะอยู่ในวัย แปดถึงสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นวัยที่เรากำลังเจริญพันธุ์เลยนะ หรือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีประจำเดือนใช่ไหมคะ มันจะสอดคล้องกับระบบร่างกายของเราเลยค่ะ และอวัยวะที่ Sacral จักระควบคุมนะคะ ก็จะเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ทั้งหมดค่ะ ลำไส้นะคะ แล้วก็ไตนะคะ รวมไปถึงพวกระบบภูมิคุ้มกันต่างๆค่ะ ถ้าสมมติคุณเป็นโรคภูมิแพ้หรือภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ Sacral จักระของคุณเนี่ยทำงานได้ไม่ดีนะคะ คุณอาจจะลองไปเช็คดูก็ได้ค่ะ หรือเป็นเรื่องของฮอร์โมนอะไรแบบนี้สำหรับ affirmation นะคะ ที่คุณสามารถใช้ฝึกพูดกับตัวเองเพื่อกระตุ้นพลังจักระของ Sacral จักระเนี่ย ก็คือฉันรู้สึกดีกับร่างกายของฉันค่ะ และคริสตัลนะคะที่จะช่วยกระตุ้นพลังงานของ Sacral จักระให้อยู่ในสมดุลเนี่ยก็จะเป็นคริสตัลที่เป็นสีส้มหรือสีออกแดงๆส้มๆนะคะ อย่าง carnelian ก็ได้ค่ะ garnet นะคะ tiger eye เนี่ยจริงๆก็สามารถใช้ได้นะคะ เขาจะออกเป็นสีเหลืองน้ำตาลน้ำตาลหน่อยค่ะ แล้วก็ Orange Selenite นะคะ Orange Calcite ค่ะ สำหรับคำแนะนำในของ Sacral CHAKRA เนี่ยค่ะ อาจจะลองสำรวจตัวเองก็ได้ค่ะ ว่าคุณมีมุมมองยังไงกับเรื่องเพศสัมพันธ์ค่ะ หรือเรื่องเกี่ยวกับเซ็กส์ หยินคิดว่าการที่เขาให้อวัยวะทุกอย่างในร่างกายของเรามาเนี่ยค่ะ มันมีจุดประสงค์ของมันแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกสร้างมาจากธรรมชาติที่มันเป็นเรื่องปกติและธรรมดามากๆ อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่รู้สึก ผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะลองปรับมุมมองของตัวเองดูนิดนึงก็ได้ค่ะและอาหารหรือผักผลไม้นะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นพลังงานของ Sacral CHAKRA ก็จะเป็นพวกผลไม้หรือผักที่มีสีส้มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส้ม แครอท เป็นจริงๆเป็นโปรตีนก็ได้นะคะ มาที่จักระที่สามของเราแล้วค่ะ โซลาร์เพล็กซัสเนี่ยจะอยู่เหนือสะดือไปสองนิ้วค่ะ เขาจะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของสัญชาตญาณนะ หรือเป็นถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า gut instinct ค่ะ เราจะเห็นคุณค่าในตัวเองได้ยังไง เราจะมีความมั่นใจได้ยังไงนะคะ ก็เป็นเรื่องที่จักระนี้เขาเป็นตัวควบคุมอยู่เหมือนกันค่ะ บางทีเรารู้สึกตื่นเต้นมวนท้องรู้สึกเหมือนแบบท้องคุกคักคุกคักเนี่ยแสดงว่าโซลาร์เพล็กซัสเขากำลังทำงานอยู่นะ และสีของโซลาร์เพล็กซัสนะคะ ก็แน่นอนเลยว่าเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็เป็นธาตุไฟค่ะ และถ้ามันสมดุลเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ดีค่ะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นตัวของตัวเองมองโลกในแง่ดี สนุกสนานร่าเริงชิลๆนะคะ และถ้ามันเสียสมดุลหรือมันขาดสมดุลเนี่ย คุณจะอาจจะสงสัยในตัวเองค่ะ ไม่มีพลังหรือเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนะ หรือคุณอาจจะจับตัวเองได้ตอนที่คุณอยู่ในออนไลน์ แล้วคุณก็เริ่มเถียงกับบางคน แล้วคิดว่าทำไมเขาเป็นคนแบบนี้นะ ทำไมเขาไม่พูดแบบนี้หรือไม่ทำแบบนี้ อ่า แสดงว่าตอนนั้นนะคะ โซลาร์เพล็กซัสของคุณเริ่มทำงานแบบขาดสมดุลแล้วนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนคิดมากค่ะ ต้องวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างจนเกินความจำเป็นนะคะ แล้วก็ถ้ามัน overactive หรือมันมากเกินไปเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่อยากจะมีอำนาจมากๆเลยค่ะ หรือเป็น perfectionist นะคะ หรือเป็นคนที่ช่างติ ช่างตำหนิ แล้วก็ชอบตัดสินคนอื่น สำหรับช่วงเวลาที่เขาจะพัฒนานะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่เราเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นค่ะ คือช่วงเวลา สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ เป็นช่วงที่เราต้องการการยอมรับมากที่สุดเลยในช่วงชีวิตของการเป็นมนุษย์ของเราเนาะ ถ้าเรามองดูดีๆเนี่ย เราต้องการการ fit in เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลกระทบกับความมั่นใจของเรามากๆเลยในช่วงเวลานี้ค่ะ และอวัยวะหรือระบบร่างกายที่ Solar Plexus ดูแลหรือควบคุมอยู่นะคะ ก็จะเป็นพวกระบบประสาทต่างๆค่ะ แล้วก็ตับนะคะ ตับอ่อนค่ะ แล้วก็ผิวค่ะ รวมไปถึงระบบการย่อยอาหารค่ะ สำหรับ affirmation นะคะ หรือประโยคเด็ดที่จะช่วยกระตุ้นพลังงานของจักระนี้นะ ก็คือฉันรู้สึกมีคุณค่าที่ได้เป็นตัวเองค่ะ ฟังแล้วก็ดูแบบกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลยเนาะ และคริสตัลนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นพลังงานของ Solar Plexus จะเป็นคริสตัลที่มีสีส้ม ส้มเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ พวกซิทรีน ไฟโอปอลนะคะ tiger eye ก็ได้ค่ะ แล้วก็รวมถึง amber นะคะ หรือพวกแร่ไหมทองนะคะ ที่เรารู้จักกันที่เป็นแร่ในไทยค่ะ และอาหารที่จะช่วยกระตุ้น solar plexus ได้อย่างดีเนี่ยจะเป็นอาหารที่มีสีเหลืองค่ะ อย่างพวกข้าวโพดฟักทองพริกหยวกสีเหลืองอะไรแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะช่วยรับประทานแล้วช่วยให้กระตุ้นจักระดีได้เช่นเดียวกันค่ะ และคำแนะนำที่จะช่วยกระตุ้น solar plexus อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการฝึกหายใจค่ะ เวลาที่คุณรู้สึกกังวลตื่นเต้นหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับความมั่นใจของคุณนะคะ ให้คุณหายใจเข้าออกลึกๆค่ะ แบบหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบให้กลับมาที่ลมหายใจอยู่เสมอนะคะ อันนี้จะช่วยได้มากๆสำหรับคนที่อยากจะฝึกกระตุ้นตัว solar plexus ค่ะ มาที่จักระที่สี่ของเราแล้วนะคะ ก็คือจักระหัวใจค่ะ จักระหัวใจเนี่ยหรือ heart จักระนะคะ เป็นจักระที่สำคัญมากที่สุดอันนึง เพราะเขาบอกว่าจักระหัวใจเนี่ยค่ะเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของจิตวิญญาณหรือโลกที่อยู่เบื้องสูงขึ้นไปค่ะ ถ้าเรามีจิตใจที่ดีงามหรือสูงส่งเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะทำให้จักระข้างบนเนี่ยมัน flow ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่ามันไม่ติดขัดนั่นเองสำหรับจักระหัวใจนะคะตำแหน่งของเขาก็อยู่ที่หัวใจของเราเนี่ยแหละค่ะ เขาจะ control เรื่องของความสมดุล เรื่องของอารมณ์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของความรัก ความสงบสุขในใจค่ะ สีก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สีชมพู บางตำราเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีทองด้วยนะ เป็นความรักที่แบบยิ่งใหญ่ที่เป็นความรักที่ศักดิ์สิทธิ์ ส่วนธาตุนะคะจะเป็นธาตุอากาศค่ะ เวลาที่จักระหัวใจคุณสมดุลเนี่ยค่ะ คุณจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนอื่น แล้วก็รักตัวเองนะคะ ดูแลใส่ใจคนอื่น แล้วก็รวมถึงใส่ใจตัวเองด้วยนะ มีเมตตาจิตใจสงบนะคะ แล้วก็เปิดเผยค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบดูแลใส่ใจหรือเข้าใจคนอื่นได้อย่างดีค่ะ ถ้ามันขาดสมดุลเนี่ยค่ะ คุณจะมีปัญหาด้านความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับครอบครัวคนรักได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เกลียดชังคนอื่นค่ะ แล้วก็มีความอิจฉานะ ไม่ไว้วางใจคน รวมถึงรู้สึกขมขื่นในใจ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนใจร้ายอะไรแบบนี้ ถ้ามันเกินสมดุลเนี่ย มันจะเป็นการที่คุณรู้สึกว่าคุณให้มากจนเกินไปจนลืมความต้องการของตัวเองนะคะ หรือเป็นคนที่ปฏิเสธไม่เป็นก็ได้ค่ะ รวมไปถึงพึ่งพาคนอื่นทางใจมากเกินไป ถ้าคุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ คุณไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยไม่มีอีกฝ่ายหนึ่ง หรือคุณไม่สามารถที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองเนี่ย แสดงว่าคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ heart CHAKRA แล้วล่ะค่ะ และ heart CHAKRA เนี่ยจะ develop ตอนที่เราอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนะคะ เป็นช่วงที่เราอาจจะเริ่มสร้างครอบครัวแล้วสำหรับบางคน อวัยวะหรือระบบร่างกายที่ heart CHAKRA เนี่ยควบคุมก็จะเป็นระบบไหลเวียนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหัวใจเนี่ยเขาก็เป็นตัวปั๊มเลือดเนาะ และแน่นอนเลยอีกส่วนหนึ่งก็คือหัวใจค่ะ แล้วก็ปอดนะคะ รวมถึงต่อมไทมัส แล้วก็เป็นระบบภูมิคุ้มกันต่างๆ อีกด้วยเหมือนกันค่ะ สำหรับ affirmation นะคะ ที่จะเพิ่มพลัง heart CHAKRA ให้กับให้คุณลองพูดแบบนี้กับตัวเองดูค่ะ ฉันเปิดรับความรักที่ดี ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันยอมรับตัวเองและคนอื่นในแบบที่เขาเป็น และสำหรับคริสตัลนะคะ ก็จะเป็นคริสตัลที่เป็นสีเขียว สีชมพูค่ะ อย่าง Rose Quartz เนาะ Rhodonite Rhodochrosite Kunzite นะคะ Green Calcite Green Aventurine นะคะ หรือหยกค่ะ และอาหารที่จะกระตุ้นหาจักระได้ดีก็คือจะเป็นอาหารที่เป็นสีเขียวค่ะ อย่างพวก ผักโขมผักต่างๆนะคะ ได้หมดเลยที่เป็นสีเขียวนะ และสำหรับวิธีการหรือคำแนะนำที่จะกระตุ้นให้หาจักระของเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่สนใจอยากจะมีสัตว์เลี้ยงนะ เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยค่ะ เวลาที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราได้ดูแลเอาใจใส่บางอย่าง แล้วก็ได้รักในสิ่งมีชีวิตชีวิตหนึ่งที่เขาจะเข้ามาในอยู่ในชีวิตเราแล้วเราจะได้ดูแลเขาอย่างเต็มใจเนาะ คือตอนที่หยินมีเต้าหู้หรือแมวของหยินเนี่ยหยินก็รู้สึกว่าเออเหมือนฮาร์ทจักระหยินถูกเติมเต็มเหมือนกันนะหยินรู้สึกว่าหยินมีความสุขมากขึ้น แล้วก็เรารู้สึกว่าเรามีความสุขทุกครั้งเลยเวลาที่เราเห็นเขานะคะอันนี้มันก็ช่วยกระตุ้นฮาร์ทจักระของเราได้เหมือนกันค่ะ มากันที่จักระที่ห้าของเราแล้วนะคะ จักระที่ห้าคือโทรจักระค่ะ หรือจักระลำคอนะคะ อยู่ตรงนี้เลย สิ่งที่เขาควบคุมนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความจริงนะคะ การสื่อสาร แล้วก็การที่เราจะแสดงออกตัวตนของเราได้อย่างเต็มที่ค่ะ สีของโทรจักระจะเป็นสีฟ้า สีฟ้าอ่อนนะคะ หรือสี turquoise ก็ได้ค่ะ element หรือธาตุเนี่ยจะเป็นธาตุเสียงค่ะ แล้วถ้าโทรจักระของคุณ balance เนี่ยคุณจะมีความสามารถในการสื่อสารได้อย่างดีค่ะ ความสามารถในการสื่อสารนะคะ ไม่ใช่แค่คนพูดเก่งนะ บางทีคนฟังเก่งก็เรียกว่าเป็นความสามารถในการสื่อสารได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นคนที่ซื่อตรงใจเย็นเชื่อถือได้นะคะ หรือยืนหยัดเพื่อความจริงของตัวเองนะ แล้วก็แสดงออกความรู้สึกของตัวเองได้อย่างดีค่ะ ถ้ามันขาดสมดุลล่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกค่ะ เก็บงำ มีความลับ หรือขี้อาย เจ้าอารมณ์ เพราะว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะแสดงออกหรือพูดในความจริงของตัวเองออกมาได้หลายครั้งมันจะทำให้คุณหงุดหงิดค่ะ มันจะพาให้คุณเป็นคนที่อารมณ์ไม่ดี ขุ่นเคืองอยู่ในใจเสมอๆ และถ้าสมมติว่ามันเกินสมดุลล่ะ คุณจะเป็นคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นค่ะ นินทา รวมถึงการใช้เสียงดังหรือพูดจาหยาบคายหรือใช้คำหยาบเป็นจำนวนมากนะนะ คือถ้าแบบในกรณีที่เราพูดขำๆอะไรเงี้ยหยินมองว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่จักระของคุณเกินสมดุลนะคะ แต่ถ้ามันเหมือนแบบคุณใช้คำด่าแบบหยาบคายยกสวนสัตว์มาด่าคนเลยเนี่ย อันนี้อาจจะต้องพิจารณาตัวเองนิดนึงว่า เอ๊ะ เรามากเกินไปหรือเปล่านะ ที่เราจะใช้คำพูดในการทำร้ายคนอื่น ตัวโทรจักระเนี่ยค่ะจะ develop หรือพัฒนาในตอนที่เราอายุ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า ปีค่ะ รวมถึงส่วนที่เขาควบคุมหรืออวัยวะของเรานะคะ ก็จะเป็นพวกหลอดอาหารเส้นเสียงค่ะ อวัยวะในช่องปากของเราทั้งหมดนะคะ รวมถึงต่อมไทรอยด์ค่ะ แล้วเขาบอกว่าคนที่โทรจักระทำงานได้ดีเนี่ยจะเป็นคนเสียงดีร้องเพลงเพราะหรือเสียงเพราะด้วยนะ affirmation หรือประโยคเด็ดสำหรับจักระนี้นะคะ ก็คือฉันพูดจากความจริงค่ะ เสียงของฉันมีความหมาย หรือฉันเปิดเผยและซื่อตรง และฉันพูดจากความรักค่ะสำหรับคริสตัลค่ะ แน่นอนก็เป็นคริสตัลที่เป็นสีฟ้าๆ ไม่ว่าจะเป็น turquoise aquamarine นะคะ kyanite blue lace agate ได้หมดเลยค่ะ อาหารล่ะ อาหารก็จะเป็นอาหารที่สีฟ้าก็อาจจะเป็นมันหายากอะเนาะ มันอาจจะไม่มีก็เป็นพวกบลูเบอรี่ก็ได้ค่ะ หรือเลมอนนะคะ ที่จะช่วยบำรุงหลอดเสียงเส้นเสียงของเราค่ะ สำหรับเทคนิคที่จะพัฒนาโทรจักระของคุณนะคะ คุณอาจจะต้องฝึกฝึกในการสื่อสารค่ะ ทั้งเป็นผู้พูดที่ดีและเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ สื่อสารมาจากความจริงของคุณนะคะ รวมไปถึงการร้องเพลงก็ช่วยได้นะ การที่คุณฝึกใช้เส้นเสียงของคุณให้มันเป็นแบบที่มันสร้างสรรค์นะคะ มาที่นี่แล้ว เติร์ด เติร์ด third eye Third eye นะคะ เป็นจุดที่คิดมากที่สุดเวลาที่คุณไป search มักจะเจอแบบวิธีเปิดตาที่สามคืออะไร อะไรอย่างนี้เนาะ Third eye เนี่ยเป็นจุดตรงนี้เลยค่ะ ก็คือเขาบอกว่ามันเชื่อมโยงกับต่อม pineal gland หรือต่อมในสมองของเรานะคะ แล้วก็มันเป็นจุดที่จริงๆแล้วมันฝ่อไปนานแล้ว เพราะว่ามนุษย์เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้สัญชาตญาณเนาะ เรามักจะใช้แต่เหมือนวิทยาศาสตร์ หรือเชื่อในสิ่งที่คนพูดมา สิ่งที่สอนมาเราไม่ได้ใช้ปัญญาภายในหรือสิ่งที่เหมือนเราตระหนักรับรู้ได้เองอะค่ะ เพราะฉะนั้นต่อม pineal gland หรือ third eye เนี่ยมันเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนเขาก็จะควบคุมเรื่องของปัญญาจินตนาการความหยั่งรู้นะคะ รวมถึงปัญญาภายในค่ะ สีเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน สีกรม หรือสีม่วงก็ได้ค่ะ ส่วนธาตุนะคะจะเป็นธาตุของแสงสว่างค่ะ ถ้ามัน balance นะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเชื่อมโยงกับตัวตนขั้นสูงหรือ higher self คุณจะรู้สึกว่าคุณได้รับการไกด์หรือได้รับคำแนะนำที่ดีจากภายในตัวเองเสมอ เวลาที่คุณถามอะไรเข้าไปในตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันควรจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดี คุณมักจะมีการตัดสินใจที่ดี หรือคุณมักจะคิดออกอ่ะ มัน มันจะออกขึ้นมาเองเลย มันจะเป็นรูปแบบนั้นนะคะ คุณจะมีจินตนาการค่ะ มีความคิดกระจ่างค่ะ มีวิสัยทัศน์ มีจิตใจที่เปิดกว้างนะคะ ถ้าขาดสมดุลเนี่ย คุณจะรู้สึกไม่มั่นใจค่ะ ขาดความเชื่อนะคะ สงสัยในตัวเองหรือไม่มีเป้าหมายค่ะ รวมถึงคุณอาจจะไม่สามารถแยกแยะระหว่างความเป็นจริงกับสิ่งที่ไม่จริง หรือคุณอาจจะรู้สึกเศร้าโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้ามัน overactive หรือเกินสมดุลเนี่ย คุณจะเป็นคนที่งมงายค่ะ เห็นภาพหลอนหรือเห็นสิ่งลี้ลับค่ะ ตาที่สามของเรานะคะ จะถูกพัฒนาตอนที่เราอายุ สามสิบหกถึงสี่สิบสอง ปีค่ะ และอวัยวะหรือระบบร่างกายที่ Third Eye ควบคุมนะคะ ก็จะเป็นต่อม pineal gland อย่างที่หยินบอกนะ แล้วก็เป็นเรื่องของดวงตาค่ะ ไซนัสด้วยนะ แล้วก็สมองค่ะ สำหรับ affirmation หรือประโยคเด็ดของเรานะคะ ก็คือฉันฟังปัญญาภายในและความหยั่งรู้ในตัวเอง เหมือนให้คุณถามหาความรู้หรือปัญญาขั้นสูงสุดของคุณเลย ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราควรทำยังไง เพราะจริงๆเราทุกคนนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ เบื้องลึกจริงๆ ถ้าเราถามตัวเองเราตอบได้อยู่แล้วค่ะ สำหรับคริสตัลนะคะ ก็จะเป็นคริสตัลที่มีสีฟ้าหรือฟ้าเข้มๆค่ะ พวก sodalite lapis lazuli นะคะ azurite celestite ก็ได้ค่ะ หรือ amethyst ค่ะ และสำหรับคนที่อยากเปิดตาที่สามนะคะ หรือทำให้ตาที่สามของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการที่คุณจะเชื่อมโยงกับปัญญาภายในของคุณได้มากขึ้นค่ะ หรือคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความคิดที่กว้างไกลและเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการที่ทำสมาธิค่ะ คุณอาจจะฝึกสมาธิก็ได้ค่ะ หรือฝึกที่จะเพ่งไปตรงนี้ค่ะ แต่ เพ่งตอนที่คุณหลับตาลงนะ ให้คุณรู้สึกว่าคุณเพ่งความรู้สึกลงไปที่ตรงระหว่าง ตาที่สามของคุณ แล้วก็หายใจเข้าหายใจออก ให้คุณฝึกเปิดมันเหมือนคุณมองเห็นภาพบางอย่างทั้งที่คุณยังหลับตาอยู่อะค่ะ อันนี้ไม่ได้โมนะ แต่หยินนะเคยไปเรียนดูดวงมาที่หนึ่ง แล้วตอนนั้นอะไม่เชื่อ ไม่ได้เชื่ออะไรแบบนี้เลย แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นไปได้จริงอะ แต่ว่าพอมาศึกษาดูนะคะ ก็คิดว่าเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้นะที่เราจะทำแบบนั้นได้ ก็คือที่เรียนนะคะ ถ้าขั้นแรกเนี่ยเขาให้เรียนฟรีนะ เราก็ไปเรียนกันฟรีๆเลยทุกอย่าง แต่ถ้าคุณอยากขึ้นขั้นที่สองเนี่ยคุณต้องสอบค่ะ คุณต้องสอบเหมือนฝึกนั่งทางในอะค่ะ โดยการที่เขาจะเอาของอะใส่ลงไปในบาตรแล้วเขาจะปิดฝาเอาไว้ค่ะ แต่ให้คุณน่ะนั่งสมาธิ แล้วคุณมองด้วยจิตของคุณนะคะ หรือมองด้วยตาที่สามของคุณว่ามีอะไรในบาตรบ้าง ถ้าคุณสอบผ่านคุณถึงจะได้เรียนขั้นที่สองของเขานะ แล้วถัดไปขั้นที่สามนะ ขั้นที่สามคือให้นั่งสมาธิแล้วก็ดูของในวัดที่ห่างไปอีกหนึ่งกิโลเมตร อันนี้คือมีคนที่ทำได้จริงๆด้วยนะ แล้วเขาก็จะขับรถพาไปดูว่า เฮ้ย มีอะไรอย่างที่เราเห็นในในหัวสมองเราจริงๆไหมนะ ตอนที่เห็นฟังเห็นก็แบบขำแล้วไม่ไม่จริงหรอก แต่พอมาเรียนรู้เรื่องนี้มากๆค่ะ ก็พบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีศาสตร์แบบนี้อยู่จริงๆนะ แล้วหลายคนก็ทำได้จริงๆ มันสามารถพิสูจน์ได้อาจจะเป็นในเรื่องของทางประสบการณ์มากกว่าวิทยาศาสตร์นะคะ เวลาที่คุณอยากจะเปิดตาที่สามนะคะ คุณอาจจะต้องฝึกให้มันอยู่ในความพอดีนิดนึงค่ะ เพราะถ้ามันเกินสมดุลเนี่ย คุณอาจจะกลายเป็นคนอย่างที่บอกว่าคือเป็นคนงมงาย หรืออาจจะเห็นสิ่งลี้ลับไปเลย แล้วเราไม่สามารถจัดการกับมันได้ หรือจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกได้เวลาที่เราเห็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงอะว่าเราจะเห็น คุณอาจจะมีอาการปวดหัวหรือเป็นไมเกรนเข้ามาก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ตาที่สามของคุณทำงานผิดปกติหรือทำงานมากเกินไปค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อัดกันจนมืดเลยคือจักระที่เจ็ดของเราก็คือคราวจักระจะอยู่บริเวณนี้ค่ะ เหมือนสวมมงลงมาแบบนี้เลยนะ ขออินเสิร์ตมงให้ด้วย นี่จุดเหนือกลางหัวของเราอันนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณเบื้องสูงค่ะ หรือเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะนับถืออะไรก็ตามนะ ควบคุมเรื่องของความงามภายในและภายนอกค่ะ สิ่งที่เขาควบคุมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของจิตใจและการตื่นรู้ของจิตวิญญาณของคุณนะคะ สีก็จะเป็นสีขาวหรือสีม่วงค่ะสำหรับธาตุเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นจิตสำนึกของพระเจ้าค่ะ หรือจิตสำนึกที่สูงส่งในตัวเรานะคะ และถ้าคราวจักระสมดุลนะคะ คุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกันค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของโลกนี้ของจักรวาลจักรวาลนี้ คุณไม่ได้ถูกแบ่งแยกออกจากสัตว์ คุณไม่ได้สูงส่งกว่า สิ่งมีชีวิตไหนๆในห่วงโซ่อาหารนี้คุณรู้สึกว่าคุณก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการเป็นมนุษย์ของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และคุณก็จะเป็นคนที่มีปัญญาค่ะ แล้วก็มีความรักที่ค่อนข้างให้กับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือจะเป็นธรรมชาติ คุณก็มีความรักมอบให้กับเขาด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้ามันขาดสมดุลเนี่ย คุณจะเป็นคนเรียนรู้อะไรยากค่ะ อาจจะรู้สึกแบบมึนๆงงๆ เรียนไปก็เข้าใจบ้าง หรือมันจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจ รวมถึงรู้สึกไม่เป็นส่วนหนึ่งของความจริงของธรรมชาตินะ แล้วก็ขาดศรัทธาค่ะ หรือมีความเกรี้ยวกราด ถ้า overactive นะคะ คุณจะเป็นคนดื้อรั้นค่ะ ชอบตัดสินนะคะ หลุดลอย หรือว่าเป็นคนงมงายได้เหมือนกัน ในกรณีที่เขาพัฒนามากที่สุดเนี่ยจะเป็นช่วงวัย สี่สิบสามถึงสี่สิบเก้า ปีค่ะ คุณอาจจะเริ่มตระหนักเกี่ยวกับชีวิตความจริงของชีวิตมากขึ้นในช่วงเวลานั้นนะ สำหรับสิ่งที่คลาวจักระควบคุมนะคะ ก็คือจิตใจค่ะ หรือจิตสำนึกของเรานะคะ และ affirmation หรือประโยคเด็ดของเราก็คือฉันเชื่อมโยงกับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะสำหรับคริสตัลนะคะ ที่จะกระตุ้นคลาวจักระก็จะเป็นพวก clear quartz ค่ะ moonstone amethyst labradorite นะคะ Herkimer diamond นะคะ หรือรวมถึงไข่มุกด้วยก็ได้นะคะ และอาหารที่ดีที่สุดสำหรับคลาวจักระนะคะ ก็จะเป็นอากาศบริสุทธิ์แสงแดด และก็ธรรมชาติค่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณพาตัวเองออกไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ เวลาที่คุณอยากจะให้คลาวของคุณได้พัฒนาหรือได้ recharge นะคะ การที่ออกไปอยู่กับธรรมชาติ การทำสมาธิก็ช่วยได้ค่ะ แถมท้ายให้นะคะสำหรับเทคนิคที่จะทำให้จักระของคุณสมดุลค่ะ คุณสามารถที่จะทำเรกิก็ได้นะ ถ้าใครไม่รู้จักเรกิจริงๆ คือการดึงพลังงานจากเบื้องบนนะคะ พลังงานที่เป็นแสงสีขาวพลังงานสว่างทั้งหลายนะคะ ลงมายังจุดจักระต่างๆของร่างกายนะคะ โดยเรกิ master เนี่ยหรือเรกิ practitioner เนี่ยเขาจะเป็นคนทำให้กับคุณนะ หยินเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไปเรียนเรกิมาแล้วเหมือนกันนะ เขาจะมีการเปิดจักระที่มือก่อนเพื่อที่จะทำให้พลังงานที่ดึงลงมาเนี่ยสามารถที่จะไหลเวียนแล้วส่งให้กับคุณได้หรือส่งให้กับคนที่เป็นลูกค้าได้ค่ะ และข้อสองค่ะนี่เลยคริสตัลค่ะ คริสตัลเนี่ยอาจจะใช้วางในตำแหน่งที่เป็นเกี่ยวข้องกับตัวหินก็ได้ค่ะ อย่างอันนี้คือ lapis lazuli นะคะ คุณสามารถเอามาวางที่ตรงตำแหน่งของ Third Eye ก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำการหายใจเข้าหายใจออกนั่งสมาธิรวมไปกับการใช้หินได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งการพกติดตัวนะคะ การเอาไว้ที่ที่เราอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นหัวเตียงที่ทำงานได้หมดเลยค่ะ เขาก็จะมีพลังงานที่ส่งออกมากระตุ้นจักระต่างๆของเรานะ และอย่าลืมเข้าไปดูคริสตัลใน ไอ จี La Lune Store ของหยินด้วยนะ มีคริสตัลสวยๆเยอะแยะเลยค่ะ แอบ tie-in นิดนึงนะ แต่บอกไว้เลยว่าสามารถมาขอคำแนะนำได้นะคะ ว่าคุณควรจะเลือกหินยังไงอะไรยังไง ดี เอ็ม มาได้เลยค่ะหยินเป็นคนตอบเองทุกอย่างค่ะ และข้อที่สามค่ะ คือการนั่งสมาธิค่ะ คุณสามารถจินตนาการว่าเป็นแสงสีต่างๆที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของคุณนะคะ เป็นวงเหมือนกับในรูปอันนี้เลย ค่อยๆไล่ไปทีละสีได้เลยค่ะ หรือจินตนาการนะคะว่าเป็นแสงสีขาวที่ค่อยๆชำระล้างตั้งแต่ข้างบนลงไปข้างล่างแล้วก็ให้ฝากเอาพลังงานลบพลังงานที่ไม่ดีต่างๆลงไปกับพื้นดินให้ลึกสุดๆไปประมาณ สามสิบ เมตรเลยค่ะ และข้อที่สี่นะคะคือการใช้เสียงในการกระตุ้นค่ะ คุณอาจจะไปฟังพวก Crystal Bowl หรือ Sound Therapy ต่างๆนะคะ ที่จะเป็นกระตุ้นจักระต่างๆ เขาบอกว่าตัวโน้ตเนี่ยค่ะ ถ้าเอาแรงสั่นสะเทือนของโน้ตแต่ละโน้ตไปคูณด้วยความเร็วแสง มันจะออกมาเป็นสีตามจักระเลยนะ โดเรมีฟาซอลลาทีเนี่ยก็คือออกมาเป็นเจ็ดสีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้ในการชำระล้างจักระได้เช่นเดียวกัน และข้อสุดท้ายนะคะก็คือการเล่นโยคะค่ะ โยคะเนี่ยจะช่วยให้พลังงานในร่างกายของคุณเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จุดจักระต่างๆทำงานได้อย่างดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้เรียกได้ว่าครบถ้วนมากๆที่สุดเท่าที่จะจัดให้ได้แล้วนะคะ คือจัดเต็มเลย เรียกว่าคลิปนี้อาจจะยาวสักประมาณ แปด ปี วันนี้ก็ต้องไปแล้วเพราะว่าฝนมาแล้วเดี๋ยวจะเสียงเข้ากล้องไปมากกว่านี้นะ ดูเดี๋ยวนี้ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันค่ะ สำหรับใครที่มีข้อมูลอะไรอยากจะมาแบ่งปันกันในเรื่องนี้นะ มาพูดคุยกันในด้านล่างในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ก็คือตอนนี้เสียงฟ้าร้องดังมากนะคะ ต้องไปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย